ก็เต็มที่นะ ตอนนี้สภาพร่างกายก็ประมาณ
ครับ
80% นะ 80 คือหมายถึงว่าบวกกับอายุเรานะ
80%
ถ้ามันเปรียบเทียบกับพวกวัยรุ่นก็100%แล้ว ตอนนี้เราที่ผมบอก 80% ก็หมายถึงว่าผมอายุ 43 แล้ว ถามว่าจะให้มันเต็มร้อยก็
คือต้องบอกว่ามันเต็มร้อยมันได้เท่านี้
มันได้เท่านี้มันได้เท่านี้คือว่าเราอายุเยอะไงแต่ถามว่าร่างกายผมก็ถามว่า3
ครับ แล้ว
ยกนี่ก็คือว่าไม่หมดอ่ะ
น่าจะลองมาแล้วว่าเห็นพี่ซ้อมอยู่ผมได้ดูอยู่
ใช่ใช่ใช่ครับครับผมก็ซ้อมหนักอ่ะช่วงหลังๆมาก่อนที่จะมาเทสร่างกายคือซ้อมหนักคือว่าซ้อมทุกวันเช้าก็วิ่งเช้าวิ่งเย็นก็แบบ ปั้มกระสอบปั้มตีกระสอบล่อเป้าเล่นเชิงอะไร ครับตามที่ค่ายเขาจัดให้
เอาเป็นว่า FC พี่เนี่ยไม่ต้อง
ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องที่ว่าผมจะหมดหรือจะอะไรเพราะว่า ผมเนี่ยถ้าเจอนักมวยคนอื่นนะผมก็อาจจะแบบว่าไม่แต่ตอนเนี้ยผมเจออาจารย์ฉุยเพราะอาจารย์ฉุยเนี่ยเขาฟิตมากเลยเขาเป็นมวยถ้าผมไปมวยแบบซ้อมเลาะแหละเนี่ย
ครับ ครับ
ผมอาจจะสู้ไม่ได้เพราะผมต้องเอาความใหญ่เข้าปะทะเขา
เราเห็นได้แล้วจากเกมเมื่อวาน
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ผมนี่แล้วถ้าเรา แรงหมดหรืออะไรเราแพ้เขาแน่นอนอาจารย์ฉุยคือผมไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้น
ครับ
คือถ้าผมจะแพ้ผมขอให้ผมว่าได้เดินแลกได้อะไรให้มันแบบว่าให้ FC ผมได้แบบว่าสะใจในการชกของผมครั้งนี้ครับเพราะผมมันเป็นรายการส่วนจริงมันเป็นครั้งแรกของผมที่ผมได้ขึ้นเวทีราชดำเนินมันอาจจะเป็นความทรงจำของผม
ของจริงเลย
ใช่ไหม
ขนลุกผมฟังเอาตรงๆใครก็อยากจะชกอ่ะผมบอกเลย
ใช่ไหม ใช่ใช่ครับเราไม่ใช่นักมวยอาชีพด้วยแล้วเราเคยผ่าน คุกผ่านอะไรมา
ครับ
โอกาสอย่างเงี้ยมันหาได้ยากล้านหนึ่งในล้านมันก็เป็นไปไม่ได้นะ
เค ยคิดมาก่อนไหมว่าแบบอยากจะมาชกเวทีมวยราชดำเนินเคยมีในหัวบ้างไหม
เราถามว่าเราอ่ะเมื่อก่อนอ่ะเราใฝ่ฝันอยากจะเป็นมวยแต่ไอความคิดเนี้ยมันในความคิดเรามันพูดกับตัวเองว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะมาขึ้นชกในเวทีมวยราชดำเนินใช่ไหม
หลายๆอย่างเนาะองค์ประกอบ
ใช่
โอ้โหอยู่ดีๆแบบ
ใช่ครับ
เฮ้ย นี่อีกไม่กี่วันจะไปยืนบนเวทีมวยราชดำเนินแล้วอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็จะยืนในฐานะแบบชกกันจริงๆด้วย
ใช่ครบจริงๆด้วยครับ
ครับผม
ครับ
ทีนี้พูดถึงคู่ชกแล้วหน่อยรู้จักกันมาอะไรยังไงบ้างครับ
อาจารย์ฉุยนี่ผมไม่เคยรู้จักนะครับเพราะอาจารย์ฉุยเนี่ยอาจจะเคยผ่านเรือนจำเดียวกันมาแต่คนในเราในคนละพศผมอาจจะอยู่มาก่อนเขาเพิ่งมารู้จักกันแบบว่าในรายการกาลครั้งหนึ่งไฟนี้
ครับ เพิ่งมารู้จักกัน
ใช่ใช่
แต่ก็รู้จักกันในสายเพื่อน
ใช่ใช่ครับใช่แต่ก็รู้มาก่อนว่าก่อนที่จะมาชกกันครั้งหนึ่งรู้ว่าเขาเป็นมวยมาก่อน
แต่ว่าถ้าส่วน ครับ
ครับให้เลื่อนรถหน่อย ใช่
<laughs> พี่โข
ใช่เปล่า
นี่เจ้าของรายการนะครับ นี่นะพี่ปุ้มนะ พี่ปุ้มกระบะซิ่งครับ <laughs> พี่ปุ้มกระบะซิ่งนะไปถอยรถให้แป๊บหนึ่งครับ นี่ดู skill การขยับรถ เป็นไหน ว้า <laughs> โอเคครับ พี่ปุ้มฝาก FC แฟนคลับหน่อย
ก็คือผมก็อยากฝาก ช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยในศึกกาลครั้งหนึ่งไฟในครั้งนี้ที่ผมจะชกวันที่ 20 ธันวาคมนี้ก็คืออย่าลืมฝากติดตามคือว่าแพ้ชนะเป็นการกีฬาก็อยากให้ FC เข้าใจคือว่า เรื่องกีฬามันมีแพ้ชนะอยู่แล้วนะผมไม่อยากให้ทุกคนมานะแต่ผมจะสู้ให้เต็มที่จะทำให้ดี
อืม
คือว่าจะให้ทุกคนแบบว่า แบบ ให้ทุกคนมองเห็นในความตั้งใจของผมในศึกครั้งนี้ครับครับผมฝากไว้ด้วยครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับผมครับ